มีรางวัลนำ แต่บ่จำบ่ได้ ยกห่วงขึ้นดี
ๆ อย่าคลานไป อย่าคลานไป ฮอดอยู่ดอก เออ เออ
เอาดีๆ เอาดีๆ
อีแม่เป็นหยัง
เจ็บ เจ็บ
เจ็บ เจ็บ เจ็บ ขวมเลย
ขึ้นมา ขึ้น แม่สิอยู่กับพี่ อ่ะ ขึ้นมา เออ เออ พี่ดาวถอย พี่ดาวถอย เฮ้ย รถแทนที่มันจะไปหน้า มันคือมาพี้
โอ้ย โอ้ย เอา แย่งกันแล้วบัดนี้ แย่งกันแล้วบัดนี้ คือสี่ขาเลยบัดนี้ รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน ใจเย็นแป๊บหนึ่ง แม่เอากล้วยมาให้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าซั่น
เดี๋ยว โอ้
ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
เจแม่นั่งหม่องใดบัดนี้ คือบ่มีหม่องนั่งเดียว อยู่
มา พาแม่มา เข็นแม่มา เออ เข็นแม่มา เออ เข็นแม่มา เออ เออ มา เข็นมา เข็นมา เออ มา เข็นแม่มา เออ เข็นมา เออ เก่งแต่ว่าเข็นมา เข็นมา เออ เออ เข็นมา เออ เข็นมา เออ มันคือเก่งแต่ว่าเข็นมา เออ เข็นมาแล้ววะ เข็นมา เออ ไปใส่บาตรเลย ใส่บาตร เออ มา เข็นมา เออ ไป คือเก่งแท้มื้อนี้ ตรงริ้วเลยมื้อนี้ เออ เออ เข็นมา เออ เข็นมา
บ้า ดอกกุหลาบแมงดา งาม สีชมพูก็มี สีขาวก็มี
เก่งแท้วะ ลูกไผวะ ลูกยายว่อนคือเก่งแท้วะ เออ เออ เข็นมา โอ้ย กินพร้อม เอาเบรกก่อน ให้รางวัลแน่แม่ เดี๋ยวสิได้ใส่บาตร ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมา เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ ขึ้นไป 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 เออ เออ พอ มานั่งใส่บาตรบัดนี้ มา นั่งลงบัดนี้ นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีๆ เออ นั่งลง นั่งลง ใส่บาตร เอาใส่บาตร คือเก่งแท้ว่า ลูกไผว่ามื้อนี้ ลูกไผว่าคือมาเก่งแท้ว่า
ไปดีๆ เด้อมื้อนี้เด้อ
นี่อาจารย์มาพอดีตัวนี้
ของกินนี่ที่หนึ่งบ่ได้
อาจารย์มาพอดีตัวนี้
มาหมุนมาใส่บาตร
หมุนหน้าไป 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 เออ เนี่ยอาจารย์มาพอดีเลย เออ ใส่ก่อน
ยกหัวขึ้นดี
ๆ อย่าคลานไป อย่าคลานไป ฮอดอยู่ดอก เออ เออ
ป้าด มีของกินมันงามคัก ใส่บาตรก่อนเนี่ย
เออ เออ
เป็นเหตุตัว
อ่ะ นั่งลงก็ดีลูก บัดนี้นั่งลงก็ดี
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอากราบพระก่อนลูก ไปกราบพระก่อนเร็ว
เสียงน้ำ เสียง เอ้ย เสียงคือผสมตัวจะหน่อยเถอะ ภาคกล้วย กล้องเขาใหญ่
เบิ่ง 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 เดี๋ยว
นี่สิเอารางวัลละบัดนี้ เดี๋ยวไปหยาดน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยเอารางวัล ไปหยาดน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยเข็นรถเข้าบ้าน ไป
ตามมา
ไป ป้าเมย์ไปหยาดน้ำ ไป ไป ไปหยาดน้ำ
นั่งลงนะ นั่งลง
อ่ะ หยาดน้ำ หยาดน้ำ
ที่สายหนึ่งสามารถเป็นบุญกุศลให้เป็นน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าเด้อเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ครอบครัวนี้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ให้ลูกเวรในกรรมที่จัดเหลือไป ในตอนนี้และชาตินี้เด้อ สาธุ เออ เกิบแม่ เกิบแม่ เดี๋ยว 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 เอาดีๆ เอาดีๆ เจ็บ
อีแม่เป็นหยัง
เจ็บ เจ็บ
เจ็บ เจ็บ เจ็บ เอาขึ้น เออ แม่เป็นหยังแม่
รถกับคันน้อยๆ คนกับผู้ใหญ่ๆ เนาะ
เอาไปเข็นแม่ ไปเข็นแม่
แข็งไป
ไป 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 เอา กลมเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ตั้งเอกไปอีกแล้ว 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 ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ย เบรก เอา เอา เอามามุดยังอีก
พี่ดาวสิเข็นแม่เข้าบ้าน
พี่ดาวสิเข็นแม่เข้าบ้านแม่อุ้ย เอา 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 ออก เอาจับไป ดาวจับ
กันเจ้า
เออ
เอาวางแผน เอาวางแผนช่วยกัน เอาวางแผนช่วยกัน เอามันวางแผนช่วยกัน
ไป ไป ไป
รถแม่เกิน
อีกินแล้วบัดนี้ มีกล้วยแล้วบัดนี้ เอา เอา เอา
กล้วยกินแม่ไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
เอาเข็นแม่ขึ้น เข็นแม่ขึ้นก่อน เข็นแม่ขึ้นก่อน เอากล้วยมาก่อนนี่ แม่ลุกขึ้นบ่ได้นั่น
กระติบแม่ใส่บาตร ไปขึ้น ไปขึ้น แม่สิยู่ไป ดาวยู่ไปขึ้น
เอาแย่งกล้วยกันแล้วเจ้าเว้ย แย่งกล้วยกันแล้ว แย่งกล้วยกันแล้ว โอ้ย เอา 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 แย่งกล้วยกันแล้ว เอา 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 ไปแล้วเจ้าเอ้ย ไปแล้ว นับกระติบข้าวแล้ว ไปแล้ว เอาแล้ว
มันไปยังเจอลงเติงลงเติงลงเติงเจอลงเติงลงเติงลงเติง เออ ว้าย
เอาเข็นรถไป เข็นรถไป
มาขึ้นนี่มา มาจ้ามา ถ่าก่อน ถ่าก่อน ถ่าขึ้นหน่อยก่อน ถ่าน้อง ตอนนี้ลามาขึ้นรถมา เออ มาขึ้น มาขึ้น แม่สิอยู่กับพี่ เอาขึ้นมา เออ เออ พี่ดาวถอย พี่ดาวถอย เฮ้ย รถแทนที่มันจะไปหน้า มันคือมาพี้
โอ้ย โอ้ย เอา เอา แย่งกันแล้วบัดนี้ แย่งกันแล้วบัดนี้ คือสี่ขาเลยบัดนี้ โอ้ย เข็นไป เข็นไป
เข็นไปจะได้แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่
เข็นไป เข็นไป
มาเด้อ มาเด้อ
คุณแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว มา
มา มา
ฮะ เอา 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 เอา
โอ้ย มา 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 เออ น่ะดาว เออ น่ะดาว เออ น่ะดาว
พาน้องแล่นเลยลง ไปแล้ว ไปแล้ว ในที่สุดตัวป่วน หลังจากใส่บาตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ที่วิดีโอหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับน้องดาว พ่อจันเจ้า แม่แป้ง พี่เดือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปเร็ว ครับเสียง ครับเสียง ครับ บ๊ายบาย มา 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 ไปแอบลักกล้วย มา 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 หลังจากที่เล่นด้วยกันนะ แม่ดาวก็จะจับจันเจ้ามาผูกก่อนนะครับ ตอนนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว พี่น้องคุณ เร็วเร็ว เร็ว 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 คุณนะ ลงอ่างแล้วคุณ แม่ก็ถือไม้เรียว เอา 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 โอ้ แม่ก็ถือไม้เรียว ต้องปีกระบุดแล้วบัดนี้ เอา ซอยกันจับบัดนี้ เอา เอา ของสร้าง เอา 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 ไอ้ก็ถือแสคุ้มไป ไปไล่ซะกัน
ไป